สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณสองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย และแน่นอนครับภารกิจต่อไปครับแน่นอนก็คือการพาทีมหนีตกชั้นเหมือนเดิมแหละครับแต่วันนี้เราจะมาอยู่กับซีรีส์นักเตะที่เรียกว่าเป็นหนึ่ง wonderkid ครับที่อาจจะขึ้นมาเทียบเคียงและก็มีแววเป็น New ซี อาร์ เซเว่น ก็เป็นไปได้ครับแน่นอนครับนักเตะคนนี้เนี่ยมีนามว่าเอมิลิโอ คายเรสครับทุกคนเอมิลิโอ คายเรสครับหรือว่าปีกจอมพิ้วชาวโปรตุเกสนะครับผมก็ได้เข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลครับเพื่อที่จะมาช่วยยกระดับครับและก็พาวูฟแฮมตันวันเดอร์หนีโซนตกชั้นให้ได้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยวูฟแฮมตันอยู่ในสถานการณ์ที่อันดับ สิบเก้า ของตารางครับและก็มีแววที่จะตกชั้นค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งแน่นอนครับในช่วงครึ่งฤดูกาลนี้นะครับผมคายเรสก็จะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจะมีโอกาสครับได้ลงมาวาดลวดลายในการที่จะพาวูฟแฮมตันนะครับผมรอดตกชั้นซึ่งจะทำได้หรือไม่ครับเราก็ต้องลุ้นกันยาวๆครับอีกครึ่งฤดูกาลครับกับซีรีส์ใหม่ของเอมิลิโอ คายเรสครับทุกคนทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าแอดไลน์ที่ เอส ไอ แอป ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับในรายของวูฟแฮมตันตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างเป๋มากๆครับอันดับ สิบเก้า ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด สิบห้า เกมเนี่ยชนะเพียงแค่สองครับแล้วก็เสมอ สาม แพ้ถึง สิบ ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเล่นในซีรีส์ของเซาท์แฮมตันมาก่อนนะซึ่งก็เป็นของเจสซี่แฮมมอนด์นะครับกับเซาท์แฮมตันอันดับ ยี่สิบ ก็ถือว่ารอดแบบบุดหวิดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในซีรีส์นี้เราก็แอบหวังว่าวูฟแฮมตันน่าจะรอดไปได้ครับสำหรับเอมิลิโน คายเรสแต่ว่าจะเป็นไปได้ตามที่เราคิดหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันนะครับผมในซีรีส์ใหม่ของเราจัดไป ก็ถือว่าแน่นอนครับเราเข้ามาในช่วงที่ไม่ได้มี pre-season นะครับผมเราก็ต้องสร้างความฟิตนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะครับที่เอาจริงๆหน้าตาหล่อเหลาครับแล้วก็มีอารมณ์คล้ายๆ ซี อาร์ เซเว่น นะฮะในเรื่องของหน้าตาความหล่อเนี่ยดูทรงดีแต่ว่าในส่วนของฝีไม้ลายมือก็ต้องไปลุ้นกันในหน้างานในสนามครับว่าซึ่งในรายของไกเรสนะครับผมก็ถือว่าอย่างที่บอกไปครับสีหน้าค่าตาพี่แกหล่อเหลาเอาการนะฮะแน่นอนว่าเรายังไม่ได้มี perk ให้ปลดล็อกนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์กับเด็กวัยสิบแปดนะแต่ว่าแน่นอนครับเราจะเน้นในเรื่องของแต้ม Maverick เป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับผมและก็อาจจะตามด้วยแต้ม Virtuoso นะในส่วนของ Heartbeat อาจจะไม่ได้เน้นมากมาย ซึ่งเช่นเดียวกับแต้ม skill ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เพราะเราเริ่มต้นจากศูนย์อย่างที่บอกไปครับ แต่ว่า status โดยรวมเริ่มต้นของน้องเนี่ยหกสิบสี่เรตติ้งนะฮะ ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ผมเลี้ยงบอล หกสิบหก นะครับ ยิงอยู่ที่ หกสิบ และก็ในส่วน passing นะครับ แล้วก็ physical ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ดูมีแววครับ แต่ก็ต้องไปดูว่าจะได้โอกาสสตาร์ทลงเล่นเมื่อไหร่ครับ ตารางการแข่งขันต่อจากนี้ของวูฟแฮมตันครับ ก็ถือว่ามีงานหนักรออยู่ถึง สอง เกมใหญ่ครับสองเกมแรกอาจจะไม่หนักครับ เพราะว่าเป็นโซนตกชั้นด้วยกันก็คืออิปสวิชทาวน์นะวันที่ สิบสี่ แล้วก็ตามด้วยเลสเตอร์ซิตี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือเจอแมนยูไนเต็ดครับ แล้วก็เจอกับสเปอร์ที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆ เข้าสู่ช่วงมกราคมเนี่ยก็จะเจอค่อนข้างหนักนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีครับนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มดีมากเชลซีก็โอเคครับ แล้วก็อาร์เซนอลก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมเดือนมกราคมอาจจะเป็นเดือนตัดสินชะตากรรมของทิศทางวูฟแฮมตันก็ได้ ว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะตกชั้นมีโอกาสสูงเลยครับ และเกมกับอิปสวิชทาวน์ครับกำลังจะมาถึงแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลุย section แรกกันก่อนครับ ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีค่าเริ่มต้นความเร็วได้ดีนะ และก็ความคล่องแคล่วถือว่าใช้ได้ทุกคน ถือว่าสเต็ปเลี้ยงบอลกับเท้าถือว่าใช้ได้ครับทุกคนกายาเรส เป็นนักเตะที่ครองบอลเท้าได้ค่อนข้างดีอ่าครับ section แรกถือว่าผ่านไปใช้ได้ครับ แล้วก็จบด้วยที่เกรด A เอาจริงก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลค่อนข้างติดเท้านะ ถือว่ามีสเต็ปการเล่นกับบอลได้ดีพอสมควรเท่าที่เห็นในการซ้อม session แรกครับทุกคนเอาละครับผมในเกมแรกครับโอ้โหอิปสวิชทาวน์นำไป สองศูนย์ นะครับในโอ้โหแล้วเหลือเวลา สิบ นาทีครับ อาการค่อนข้างย่ำแย่นะครับวูฟแฮมตันนะครับ แต่ว่าก็ต้องสู้นะครับ กับการลงมาแทนวางฮีชานในครึ่งหลัง มีเวลา สิบ นาทีเท่านั้นเลยครับโอ้โหเกมเดบิวต์ แอบเหนื่อยเหมือนกันเอาละครับผมมาในเกมแรกนะครับวันนี้เริ่มต้นความคาดหวังครับที่ หกจุดห้า เรตติ้งเลยครับทำหนึ่งแอสซิสต์หรือ หนึ่ง ประตูนะ ในช่วงฉุกละหุก สิบ นาทีสุดท้ายครับ ครับครึ่งแรกโดนไป สองศูนย์ แล้วลงมาในช่วง สิบ นาทีก็ต้องทำผลงาน ให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจครับ คุณย่า มาเทียสคุณย่าจังหวะนี้แล้วคุณย่าฝากมาสวยๆที่กายเรสยิงโอ้โหสัมผัสแรก โอ้โหมาแล้วครับจะได้ของเอมิโลกายเรส โอ้จังหวะนี้มีแกสอดช่องไปสวยมากแล้วขอ มาดีจริงๆครับสุดท้ายเนี่ยยิงย้อนด้วยเท้าซ้ายข้างไม่ถนัดครับแต่ว่าจบได้นิ่งมากๆโอ้เป็น หนึ่งศูนย์ เลยครับสัมผัสแรก โอ้โห ทำเป็นเล่นนะกายเรสจบดีซะด้วยครับ ด้วยความที่มุมไม่เยอะครับไม่ยิงแรงเน้นเคาะให้ข้ามประตูไปก็พอครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองไล่ขึ้นมาแล้วครับของวูฟแฮมตัน โอ้ลงมาสัมผัสแรกครับกายเรสอยู่ในสนามเพียงแค่สองนาทีครับอ่าแล้วมีโอกาสแล้วตีเสมอให้ได้ก่อนครับวูฟแฮมตัน ฝั่งอิปสวิชทาวน์คงไม่อยากจะเสียประตูเพิ่มแน่ๆครับถ้าเสียเพิ่มเนี่ยมีบันเทิง แล้วฝากออมาจิ้มเคลียร์มาได้ครับอ่าแล้วโตตี้ กายูเซ่อ้าวส่งไม่ดี แก้มาสวย มาโลจูเนียฝากมาแล้วจิ้มต่อมา แต่ละเส้นฝากมา แล้วออมหลังมาสวยๆฝากมาดีจะจัดจังหวะนี้คืนกลับมาเซราเซนกดโอ้โห สองสองไปเลยโอ้โห เหลือเชื่อครับวุฒตัน comeback กลับมาเพียงแค่ สามสี่ นาทีเท่านั้น หลังจากที่กายเรสลงมานี่เกมดูไหลลื่นครับจังหวะแทงจังหวะวิ่งหาช่องถือว่าดีครับแล้วเป็นแซลาเซนได้กดเต็มข้อเลย เอมิโลกายเรสแล้วก็แซลาเซนครับโอ้วิ่งจังหวะนี้แซลาเซนก็เป็นเพชฌฆาตของแท้กดเต็มข้อเลยครับ กายุเซ่ช้าไปเอาและแย่งจากเท้าเลยฝากมาสวยครับ แล้วเราเติมออกซ้ายมาดูครับกายเรสกายเรสจิ้มหนีมากายเรสอายุสเตจะหนีมาจังหวะนี้แทงออกข้างมา อ่าแล้วเราลงมาซ้อนฮาจิงซันฮาจิงซันเข้ามาด้านในฮาจิงซันฝากมาแล้วจิ้มโอ้โห เราก็โดนจุดสลบเหมือนกันโอ้โหทั้งตัน ยืนอยู่เยอะจริงๆนะแต่ว่า ประกบกันไม่ดีโอ้โหน่าเสียดาย โอ้จังหวะนี้หลวมแบบชัดเจนเลยครับกองหลังของวูฟแฮมตันคริสวิตเขาก็มาตามช่องครับโอ้สุดท้ายเนี่ยประกบกันไม่ดีครับ ดูครับโอ้โหหักข้อเข้ามาแล้วเราลงมาช่วยปิดช่องแล้วด้วยครับ แต่ว่าโอ้โหดีแลบยืนแบบโอ้โหแทบจะยืนอยู่ สนามหลังบ้านทุกคนโอ้โหคือชิลมากไม่มีใครชิดเลยนะโอ้โหแล้วโดนจิ้มอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็โอ้โหกลับมาตามหลังอีกครั้งครับโอ้โหเกมยิงกันสามลูกครับภายในห้า หก เจ็ดนาทีดอสัน แล้วฝากมาสวยครับแล้วกายาเรสมาอีกแล้วกดเองเลยโอ้โหวันนี้ แม่ได้ใส่ไกลๆครับ แล้วก็พลาดอ่ะครับโอกาสนี้ speed ของกายาเรสกายาเรสดึงจังหวะรอขวาขวาไม่เติมกายาเรสรออยู่ครับยกขวาไป แล้วกระโดดไปเสาสองจังหวะนี้มงตั้งไปติดออกหลังไม่เตะมุมอีกครั้งโอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายครับจังหวะนี้เปิดไปจังหวะนี้จบ แล้วปั๊ม แล้วอิสวิตเคลียร์ออกมาได้สุดท้ายเรียบร้อย แม่เป็นเปิดตัวของกายเรสที่ดีครับแต่ว่าผลการแข่งขันมันออกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ เราแพ้ไป สามสอง ครับโอ้แต่ว่าเกมของ วูฟแฮมตันดูดีขึ้น แบบทันตาเห็นครับหลังจากที่กายเรสลงมา เกมแรกก็ถือว่าเตะตาผู้จัดการทีมพอสมควรนะบวกมาสิบห้าแต้มครับทุกคนแน่นอนว่าอาจจะยังไม่ได้ perfect ครับจังหวะเสียบอลก็มีครับแต่ว่าจังหวะลากลุยเราก็ดูอันตรายก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับทางด้านของอาจจะต้องปรับกับทีมมากขึ้นนั่นเองครับแน่นอนครับหลังจากที่เกมแรกจบไปแล้วครับตอนนี้เราได้แต้ม skill point มาไปสิบเก้าแต้มครับก็เดี๋ยวเราเอาแต้มตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มในเรื่องของความเร็วก่อนแล้วกันน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจังหวะลากจังหวะกระชากจะได้แบบหลุดๆง่ายๆทุกคนนะครับเราใช้แต้มตรงนี้สักประมาณ สี่แต้มครับทุกคนอันจริงใช้ให้ครบหกไปเลยก็ได้นะแล้วก็บวกตรงนี้อีกสองแต้มโอเคตอนนี้เนี่ยความเร็วเราขึ้นมาเป็นแปดสิบสามทั้งคู่เลยนะทั้งออกตัวแล้วก็สปรินต์ครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ในเกมถัดไปกับเลสเตอร์อาจจะมีโอกาสได้ลงก็ถือว่าเป็นเกมที่อยู่ในโซนตกชั้นเหมือนเดิมนะก็ต้องมาลุ้นว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ อะไรครับก่อนเกมเรามาฝึกซ้อมเหมือนเดิมครับ ได้เดบิวต์เกมแรกไปเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนจังหวะ ทำให้เกมดูหวือหวาครับแต่ว่าเรื่องของทีมเวิร์กอาจจะต้องใช้เวลาสักครู่ใหญ่ๆครับทุกคนเพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามาเป็นเกมแรกก็ถือว่าต้องใช้เวลา และในเกมกับเลสเตอร์เกมถัดไปครับโอ้โหเราโดนเลสเตอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเรามีโอกาสได้ลงเล่นในนาทีที่มากขึ้นครับลงมานาทีที่ประมาณ หกสิบ นะฮะก็มีเวลาอยู่ในเกมราวๆสามสิบนาทีลงมาตำแหน่งปีกซ้ายเหมือนเดิมครับแทนเกวเดสเอาเลยครับวันนี้จะได้เฉิดฉายหรือเปล่าต้องไปลุ้นกันเอาละครับผมวันนี้ครับได้ลงสนามครับในนาทีที่มากขึ้นเลยครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของกายเรสอีกครั้งหนึ่ง ลงมาก็เล่นลูกตั้งเตะก่อนเลยครับ เล่นสั้นๆไป โกเมส โกเมสฝากมาที่คุณย่าดอซันยิงอัดดื้อๆครับโอ้ตามสไตล์เซนเตอร์ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาราบากาตี้หยอดขึ้นมามงเช็ดสะบัดขึ้นมาแล้วเสาสองปั๊มขึ้นมากายเรสมงเช็ดมาได้ครับอารับคุณย่า ดึงจังหวะม้วนมาสวยๆคุณย่าแล้วคุณย่าหยอดไปเสาไกลพักของกายเรสตบกลับเข้ามาโอ้โหมันลึกไปหน่อย แหมกำลัง แทงขวาเนี่ยมาเทียสคุณย่า เบลกาด เซเมโด เซเมโดยกมาสวยๆแล้วจังหวะนี้โล่งๆเลยโอ้โหยิงเข้าไปแต่น่าจะล้ำหน้าครับ อ่ะแล้วปั๊มอ่ะอ่ะแล้วกายเรส จับได้เข้าขวายิงเตะอัดไปเลยครับแม่ออกหลังครับต้องจบให้ได้ก่อนครับ หยอดขึ้นมา แล้วมงทิ้งออกมา มงไปสวยครับดอสันยิงแล้วโอ้ โหได้จุดโทษจาก คอโดวาริสครับโอ้ไปบล็อกแบบแฮนด์บอลหรือเปล่าครับโอ้ถือว่าเป็นโชคของวูฟแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ก็น่าเห็นใจนิดหนึ่ง แล้วจังหวะนี้ครับคนยิงวิ่งเข้ามากดและเรียบร้อยวางอีชาน เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมีโอกาสเลยครับวูฟแฮมตันตีเสมอได้เหลือราวๆเจ็ดนาทีสุดท้าย เอาละครับถือว่า มีเวลาอยู่นะครับโมเมนตัมน่าจะมาทางวูฟแฮมตันแล้วด้วย ซูมาเร่ เปิดไม่ดีครับอาแล้วโอ้ตัดกลางทางได้ครับและจังหวะนี้ speed ขึ้นมาวางอีชานออกซ้ายแล้วโอ้ติด speed มากายเรสสวยๆกายเรสยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปเลย โอ้โหจังหวะหมัดน็อกครับของวูฟแฮมตัน โอ้โห หลังจากที่กายาเรสลงมาเนี่ยโอ้โห timing เกมดูดีขึ้นเยอะแล้วจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นประตูชี้ขาดเลย วางอีชาร์จให้มาดีครับกายาเรสแตะบอลหายแล้วจังหวะนี้เนี่ยมาแบบช้าๆแล้วก็โอ้โหถือว่านิ่งจัดๆครับยิงเข้าเสาไกลตามสเต็ปครับ แต่ถือว่าจบได้ดีครับกายาเรส เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับวูฟแฮมตันพลิกแซงขึ้นนำมาเฉยเลยครับ ทดเวลาสามนาทีครับแล้วมาถึงสองอย่างนี้ปั๊มมงขึ้นมาเอาไปเข้าทางมาวิดี้มาวิดี้จะไปสุดท้ายดอสันอาแล้วคืนอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เวลาน่าจะจบครบและเรียบร้อยโอ้โหเป็นวูฟแฮมตันเนี่ยโอ้โหกายเรส มาแบบยังไงไม่รู้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นจังหวะชี้ขาดไปเลยครับสวยงามเลยฮะ โอ้โหแล้วเป็นสามแต้มแรกในรอบกี่เกมไม่รู้ครับของวูฟแฮมตันที่โอ้โห ทำได้สำเร็จเลยครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งประตูออกไปครับกายเรส อู้บวกความพึงพอใจเพิ่มอีกยี่สิบห้าแต้มอีกนิดเดียวเราจะสตาร์ตตัวจริงนะนี่กลายเป็นว่าสองเกมที่เราลงไปเนี่ยในฐานะตัวสำรองเรายิงทั้งสองเกมเลยนะ และก็ล่าสุดครับตอนนี้เรามี playstyle เพิ่มเข้ามาให้เราปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยเลยครับหนึ่ง playstyle ครับสามารถใส่ได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผม playstyle แรกที่เราจะใส่ไปก่อนเลยผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ flair นะจริงๆก็อยากได้ในเรื่องของ first touch นะแต่ว่าเราไม่ได้เล่นในพื้นที่แคบๆมากเราจะอยู่แบบบริเวณกาบซ้ายขวาซึ่งมันมีพื้นที่ให้เรากระชากใช่ไหม ผมมองว่า flair น่าจะดูสำคัญมากกว่าเดี๋ยวเราเลือกเป็น flair แล้วกันโอเค ซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะปฏิทินซ้ายมือครับเราจะเจอกับแมนยูอันดับสิบสี่ของตารางครับก็ถือว่าเป็นงานที่หนักแน่ๆครับในเกมถัดไปแล้วแมนยูต้องการสามแต้มด้วยครับและเราก็ฝึกซ้อมครับในเกมนี้ยังไม่ถือว่าติดตัวจริงครับทุกคนโหยังขาดอีกนิดหนึ่งเท่านั้น เอาเลยครับเราลงในตำแหน่งกองหน้าเลยนะแทนวางฮีชานโอ้โหอันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นปีกแล้วถือว่าเขาเปลี่ยนให้เราลงมาเป็นกองหน้า เอส ที ครับในตำแหน่งที่เรายังไม่เคยสตาร์ทนะก็ต้องไปดูว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับเอาเลยครับผมได้โอกาสลงอีกแล้วครับขวัญใจแฟนบอลอีกหนึ่งคนนะครับแล้วด้านหน้าครับเราขอบอลพุ่งๆมาจังหวะนี้โอ้โหอีแวนเกี่ยวมาได้แล้วปั๊มจอยสองแม่เป็นบอลฟาวของ โอแมนยูเสียฟาวครับอ่าแล้วในตำแหน่งไหนเราก็น่าจะได้ลุ้นครับและยกมาจังหวะนี้โฉบเสาสองดอสันเอา ล้ำหน้าไปครับโอ้โห แมนยูยกมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วเราโฉบเล่นไม่ได้โอ้โหแวนตัวใหญ่ครับ ก็ต้องพิสูจน์ครับในตำแหน่งกองหน้านี่เราไม่เคยเล่นนะแล้วเป็นตำแหน่งที่เราแทบไม่ได้ลงเล่นเลยฮะ เน้นตั้งรับและรอสวนเลยครับ เมสันเมาส์เปิดเข้ามาหม่งเช็ดทิ้งไปได้ครับจังหวะสองคุณย่าแล้วแปะขึ้นมาเล่นกับคุณย่าสองคนอ่าแล้ว speed จังหวะนี้คุณย่าเอาแทงมาสวยๆหลุดขึ้นมาได้ดีมากๆที่กายาเรสแล้วกายาเรสจิ้มมาโอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โห เหลือเชื่อครับกายาเรส ลงตรงไหนก็กลายเป็นฝันร้ายของกองหลังหมดเลย โอ้จังหวะนี้เนี่ย แปะ กับทางด้านของคุณย่าดีมากแล้วเหมือนจะแตะยาวนะโอ้โหเจ้าตัวรู้ครับแต่ว่ายังแก้ไขด้วยการสไลด์ไปก่อน โอ้โหเหลือเชื่อครับโอ้โหสามเกมยิงสามประตูครับกายาเรส เลมิน่าฝากมาจังหวะเดียวมาครับคุณย่า แล้วจังหวะนี้กายาเรส speed ดีบัตไทลิโอโดนชนจานไม่ว่าอะไรครับโอ้โหชนกูกระเด็นเลยโอ้ยลิกเส้นแทงมาสวยๆจังหวะนี้โอ้สไลด์ต้องระวังครับแหมอย่าไปเล่นเสี่ยงเรานำอยู่แรดฟอร์ด มาคาร์ดแรดฟอร์ดรับได้ที่โจเซ่ซาครับโรดิโกโกเมสและช่องนี้วิ่งอีกแล้วมาสวยๆหลุดไปที่กายาเรสกายาเรสมาแล้วกายาเรสยิงโอ้โหลูกนี้ต้องชมโอนาน่าพี่แกออกมาเร็วมากโอ้จังหวะเล่นหลังลาย แล้วกานาโช กานาโชวนเข้ามาฮอยลุนฮอยลุนฝากมาบูโน่โอ้โหโดนง่ายๆอีกแล้วครับ แม่บูมดัมตันเกมรับมีปัญหาครับโอ้โหจริงๆลูกนี้เสียง่ายไปหน่อยครับประกบหลวมอะ โอ้โหเสียดายครับบูมดัมตันคือก็เป็นเหตุผลแล้วที่บูฟยังอยู่อันดับท้ายตารางเพราะเกมรับแย่จริงๆ ฝากมาแล้วช่องนี้มาสวยครับคุณย่าเอาแทงมาดีจัดแล้ววันนี้กายเรสเจอกับเดียโกดาโลแล้วกายเรสยิงโอ้โหมันอยู่คนเดียวก็ต้องทำแล้วครับ เลมิน่าแล้วช่องนี้ขออีกแล้วแมนยูเจอเข้าช่องอย่างนี้ตลอดแล้วกายเรสเข้าซ้ายเข้าซ้ายของกายเรสยิงโอ้โหนาน่ามาเป็นชุดเลย อ่าแล้วโอ้ยังได้อยู่ แล้วเลมิน่าเลมิน่าฝากมาที่กายาเรสส่งต่อมาช่องนี้คุณย่าหลุดขึ้นมาคุณย่ากดโอ้ยเสาโอ้ยไม่ได้ประตูขึ้นนำครับวูฟแฮมตัน โอ้โหแมนยูนี่เขาห้อยพระมาดีจริงฮะ โอ้แต่ว่าเป็นเกมที่สนุกครับวูฟแฮมตันอันดับสิบเก้าได้หนึ่งแต้มจากแมนยูถือว่าไม่แย่ฮะ อู้แต่ว่า <laughs> เกมเดือดมากครับเกมเดือดจริงฮะ จบแบบสนุกสนานเหมือนกันเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งถึงแม้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแล้วถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม โอ้โห ถือว่าเป็นครึ่งหลังที่วูฟแฮมตันทำได้ดีมาก แต่ก็มีจังหวะพลาดครับจนถึงเสียประตู ก็ถือว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันมีแววครับทุกคน ดูจากทรงและลักษณะแล้วเนี่ยไปได้ไกลแน่ๆครับ ในตำแหน่งกองหน้าก็ถือว่าใช้ใช้ย่อยนะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราชนะสเปอร์ได้ทุกคน ตอนนี้เราขยับเขยื้อนขึ้นมาเป็นอันดับ สิบแปด เรียบร้อยนะ ถ้าเราชนะสเปอร์ได้เราก็ยังไม่ได้แซงเอเวอร์ตันซะทีเดียวนะ ก็ยังก็ยังจะต้องลุ้นนะครับเพื่อที่จะบีบ หาเอเวอร์ตันและก็คริสตัลพาเลซให้ได้มากที่สุดนะ เอาละครับเดินทางเข้าสู่เกมสิ้นปีครับกับการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับและแน่นอนครับวันนี้จะเป็นโอกาสลงตัวจริงของเจ้าหนู เอมิลิโอ คายาเรสและในเกมกับสเปอร์ครับ เป็นเกมแรกครับทุกคนที่เราจะได้ถูกเลือกหยิบมาลงเป็นตัวจริงครับ เอาละครับผมก็ถือว่า เป็นโอกาสแรกนะหลังจากที่เราได้ เดบิวต์ในทีมชุดใหญ่เลยครับเอาละครับเนี่ยครับสิบเอ็ดตัวจริงมาแล้วครับครั้งแรกครับโจเซซาก็มาตีมือด้วยครับแล้ววันนี้ครับเราได้ลงในตำแหน่งกาบปีกซ้ายนะทุกคนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นวางฮีชานแล้วปีกขวาเป็นเดอร์ตี้ครับทุกคนเฮ้ย โอ้ถือว่ามาแปลกนะอาจจะไขเกมรับหรือเปล่าเพราะว่าเดอร์ตี้เนี่ยพี่แกไม่น่าจะเป็นปีกธรรมชาตินะอะไรครับผมเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับเกมนี้เป็นเกมสำคัญเลยครับช่วงท้ายปีถ้าเกิดเราเก็บ สักแต้มได้เลยก็มีโอกาสที่จะรอดตกชั้นนะครับ แต่ก็ต้องหาแต้มให้ได้บ้างเลยครับโดยเฉพาะสามแต้มนี่ต้องมาบ่อยๆนะ เอาละครับผมเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังจะเริ่มครับ โอ้เป็นสเปอร์ครับที่ยังเก็บบอลได้ครับแทงขนาดเส้นมาคูลูเชฟสกี้โอ้โหแล้วเอ็ดนูรี่จะเอาอยู่หรือเปล่าครับหยอดเข้ามา ซอหนึ่งมิลซอหนึ่งมิลจังหวะนี้แก้มาได้สวยครับคุณย่า มาเทียสคุณย่าจิ้มมา มัดโดตี้ โดตี้ฝากมาแล้วจองนี้อ้อมหลัง แต่ส่งไม่ผ่านฟานเดอร์เฟนอีกแล้วโอ้โหนี่คือตัวอันตรายครับมิกกี้ฟานเดอร์เฟน ในเกมรับพี่แกเหนียวแน่นมาก แวร์เนอร์ต้องมีสักคนที่เข้าแวร์เนอร์แล้วมาโอ้โหโดนจนได้ ก็ถือว่าไม่ได้เกินความคาดหมายครับสเปอร์พี่แกเจาะได้ดีครับแล้วเขาโหลดตัวเข้ามาบีบด้านในได้ดีมากครับคูรูเชฟสกี้นี่เข้ามา เล่นเหมือนเหมือนแบบ หน้าขวาเลยนะทั้งที่เป็นปีกครับโอ้โหแล้ว ทำให้เกมรับของเรานี่ที่ไม่ดีอยู่แล้วมันก็แย่ไปกว่าเดิมครับทุกคน เลยมีหน้าข้ามฟากมาหม่งไปก็โอ้เก็บไม่ได้แล้วครับโอ้สเปอร์พี่แกเก็บหมดเลยครับใน จังหวะตรงนี้ถือว่าเด็ดขาดครับ เอาเลยไม่น่าตัดได้แล้วมีโอกาสครับกุนยาฝากมาที่ กายเรสกายเรสจังหวะนี้เอาแล้วได้มุ่งมุ่งแล้วกายเรสมุ่งมุ่งมากายเรสยิงโอ้โห กายเรสโอ้โห จังหวะออกตัวนี่คือเกมรับของสเปอร์เอาไม่อยู่เหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขาเลยครับ นี่ตามมาสองครับแต่ไม่มีใครกล้าเบรกครับเพราะว่าใบแดงจะถามหาเอาแล้วพี่แกโอ้จบดีเกินนะฮะ โอ้ถือว่าเป็นนักเตะที่คมกริบ อีกหนึ่งคนนะสี่ประตูในสี่เกมครับไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย คือจังหวะเลี้ยงไม่ได้มี skill หวือหวาครับแต่ว่าจังหวะไปเนี่ยโอ้โหมันเอาไม่อยู่ครับ แล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับกายาเลสพี่แกยิงอีกแล้วครับ แมดโดตี้ โอ้ยหนีมาสวยครับทำได้ดีบาเชสกุนยากุนยามาช่องนี้สวยๆวางอีชานวางอีชานส่งต่อมากายเรตามน้ำโอ้โหฟอสเตอร์ กูเหลือเชื่อลูกนี้ ไป โหนไปปัดได้ยังไงลูกนี้โอ้โห ถือว่าตัวยาวๆครับ กายเรสออกซ้ายไปจังหวะนี้ทำได้ดีนูลี่นูลี่ฝากมากายเรสเข้าขวาข้างถนัดแล้วปั่นเลยโอ้โหได้ปั่นจังหวะนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ห่างตัวฟอสเตอร์มากครับฟอสเตอร์วันนี้ก็ดึบเหมือนกันนะผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งวันนี้เล่นดีทั้งคู่ครับ แวนเนอร์ แวนเนอร์เล่นกับชาเวสได้ดีชาเวสเจอสกิดแล้วจังหวะนี้หักโอ้โห แม่ถ้าผ่านมานี่ไม่คิดเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับน่ะ โอ้สเปอร์ก็รอสวนเจ็บๆเหมือนกันครับเราก็ยืนรอสูงพอสวนเลยแล้วหยอดเข้ามาโตตี้บงทิ้งมา แล้วจังหวะนี้ชาเวสเก็บมาแล้วซอนหนึ่งมีนฝากมาโอ้โหอันตรายมากโอ้โหจังหวะเผลอของกองหลัง โอ้เราทำ เกมรับไม่ดีอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเสียเลย เหม่อลอยมากครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วปล่อยให้ตีโมไวเดอร์สอดมาไม่มีใครประกบเลยครับไม่มีใครเลยอะ โอ้พี่แกหลุดขึ้นมายิงสบายๆนะจังหวะนี้โอ้โหวันนี้ซาก็ช่วยเยอะแล้วนะ แล้วก็จบครับโอ้เกมนี้เกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีโอกาส ทำได้ดีกว่าครับโอ้โหแต่ว่า ก็เป็นเรื่องของเกมรับเหมือนเดิมที่ก็ยังแก้ไม่หายครับ ด้านของวูฟแฮมตันนะ ไอ้จริงด้วยผลงานของทีมเนี่ยน่าผิดหวังนะแต่ว่าเราก็ผลงานโดยรวมของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าดีครับแน่นอนว่าเป้าหมายในซีซั่นนี้ก็คือการต้องพาวูฟแฮมตันเนี่ยรอดตกชั้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายส่วนตัวของเจ้าตัวเนี่ยก็มีโอกาสย้ายไปอยู่ทีมอื่นเหมือนกันนะ เพราะจริงๆครับถ้าพูดถึงสไตล์ครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของไอ้เจ้าหนูไกเรสเนี่ย ผมว่าทีมระดับวูฟแฮมตันอาจจะไม่ใหญ่พอแล้วนะ แต่ก็ต้องพิสูจน์ต่อไปครับมันเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นทุกคนหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับให้น้องพาวูฟแฮมตันรอดตกชั้นได้ใน part ต่อไปใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับน้องคนละหนึ่งกดไลค์แล้วกันซีรีส์ของไกเรสเนี่ยอาจจะมายาวๆนะเพราะว่าน้องดูมี potential ที่ดีครับแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยจะเป็น ตำนานของโปรตุเกสได้อีกหนึ่งคนนะ ต้องมารอลุ้นกันว่าจะไปได้ถึงจุดนั้นหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์คนละหนึ่งครั้งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ comeback กลับมาแล้วครับสำหรับช่อง Big Boss What the Fuck รวมถึงช่องจอห์นบอสกำลังจะกลับมาลงคลิปอย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับผม